เจ้าตึงเขียดตึงอัน นอ
อ่าน
เขียดแห้งเจ้า
แม่เลี้ยงลำดวน
เขียดแห้งเขียดแห้งถุงห้าสิบ
มาขายหนอขายเขียดแถมแล้ว โอ
ถุง้ห้าสิบบาทเจ้าหน้าต้มก็มี
อื ม เอ้ย
จ้ะ
โอ
อันวันนี้เอาจักรยานมานึก
้ อะโต้
ที่ประตู
อันแล้วนี่สิประตูกะ
ที่ประตูเจ้า
มีอย่างมาขาย
มีหนอต้มมาซาบาทเขียดมีถุงห้าสิบบาท
โอ้ โต้โต้มี ท่านมีเขียดตัวกระเดียวกระเดียวกระเดียวกันเนอะ
หนอมันบ่ค่อยมีแล้วนะเจ้าวันนี้หางมันจะใหญ่อยู่เนาะ
โอ้ เดียวกันเนอะกันเดียวเนอะ
หางจัดหมอ
ผัดทอด แม่เลี้ยงลำดวน
อันบ่เปิดประตูก็จะปิกแล้วเนอะ
เออเปิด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 อยู่
วันนี้หนอมันเจ้าปัญหาใหญ่
อะลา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  โอ้
ใหญ่
เลี้ยงลำดวนเนอะเดี๋ยวนี้นะ <laughs> อันนี้อันนี้เท่าไหร่
ใช่ปะ
ประมาณนะ
เอาอีกแล้วที่เลย
อืม อันนั้น
เอาหมดเลยไป
โอ้
เอาไปเบื่อ
ถ้าอยากไปแย่ได้ลำเหลือ
ป้าอุ้ยก็สักตุ๊กนะ ยังไม่ได้ห่อหนึ่งเจ้ะ
ได้เครียดแทนแล้วนี่โอ้โน รอบสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะฮะ
ฮะ
มีละรอบสุดท้ายแล้วกันเนี่ยเนาะ
ยังหมูเจือนเออ
เออ
เกียดกับไม่กล้าคนสั่ง
นี่แค่คนสั่ง
เดี๋ยวกัน ห้าสิบ
แล้วมัน มันหายากกว่านี้
เอาร้อยสาวไป
ฮะ
ฮะหายากกะเจ้า อันนี้นี่นี่ห้าสิบนะนี่ห้าสิบนะเป็นร้อยนะ
อืม อ่ะ เนาะ
ร้อยสาวลดให้สาวบาท
โอ้ฮันนี่เขายำตันต่ออย่างสักอย่างก็ยัง
เออเราลดให้กันหรอ
ยังยัง โอ้
แม่กามือก็หักกันไปเนี้ย้
โอ ยไอ้ยังอย่างใดนี่โอ้ยางละกะรวยแล้วหนู
โอ้รวยหวานมา
โอ้บทโทธโมสังโฆนะ
มาเจ้าหลานก็ซื้อข้าวมากับเชอัน
เดี๋ยวก่อน มาถามกันเตอะอันอันเนี้ยตึงมกตึงมวนเนี่ย
ทีละ อันนี้ก็มาขายนะมาได้แกอันนี้มาได้เจ้า
โอ้ มวนแล้วนะว่าใจอันเนี้ย
เจ้าเจ้า
ถามว่าโนเนี่ยตึงโนตึงเฮ
เจ้า ตีเนี่ยร้อยสาว
โนกี่มัด
อัน ห้ามัดนี่ก็ร้อยเลยอ่ะ
โอ้
อ่านี่นี่นี่ลดลูกสามพันห้าแล้วก็
ตึงมวนน่ะร้อยสาม ไอ้ปูตื่นเนี่ยมาเดินเนี่ย
อ่ะก็ว่า
แม่กาปูตื่นกะว่าอันคนซื้อปูตื่น
เอออันนี้มันไม่ได้ซื้อหรอกเราไม่ได้ซื้อละเจ้า
อ๋อ โอ้ยเจ้าโอ้อันอันอัน
คนซื้อนะกับผู้ตื่นน่ะ
โอเคโอเคอันก็นะเหมาหมดเนี่ยเนาะ
คนซื้อน่ะเจ้า
อ่านะก็เหมาหมดเนี่ยเนาะ
เอาไปขายต่อก็ได้
โอ้นะจะเอาไปขายต่อมัดสิบบาท
อ่ะก็ ไปจะได้สามสิบป่ะ
อ๋ออ๋อเนิ่นนะว่านะไปขายต่อนึกว่า
เอ๊ะ สามสิบได้ขายอยู่เจ้า
อี
เจ้า
เออได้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 อ๋อ
สามสิบบาท
จะเอาไป
มันแบบดำแล้วมันงามละ
จะเอาไปขายสิบบาทก็บอกยอมเพื่อขาย เป็นว่าจะเฮ้อเอาไปขายสามสิบ
ไม่ได้จะได้กูตื่น จ้ะ
ถ้าไปขายสามสิบจะได้กำไร
กำไรสามห้าสิบห้านี่ร้อยห้าสิบน้ำห้าสิบสองร้อยนะได้กำไรแปด้สิบบาทละ
โอ โปรดพ่อ
ไม่ต้องอย่างไม่ต้องไปซอละไม่ต้องไปซอไม่ต้องไปหยังละ
แปด เจ้าโหสบาย ข้าสุดยอดไม่เลี้ยงลำดวนในมาแต่บดีนะ
เอาไปไว้ก็เถอะ
อัน นอก็ดีเอาเฮ็ดอันอย่างก็นี่เขียดแห้งก็ดีเอาเดี๋ยวก่อน
อันนี้อย่าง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 อ่ะ
ก๋วยเนี่ย สั่งเฮือมาได้กะ
สั่งแล้วน้องสั่งนะ
สั่งเฮือนะสักแกนเหรอ
นะจะเอาใหญ่หรือนี่หรือน้อยหรือนี่
เออนะใครได้มักอี้เลย
อีน้อ
เออ
ถ้าไปเอาในพุ่นกันละร้อย
นะใคร ไปเอาไหนไหน
อันบ้านลุงเขาสั่งนะน้องก็สั่ง
นะ มาแล้วใจอ่ะคนแล้วกับเปิดไปอ่ะ
มันกำลังสั่งให้อยู่มาแล้วจ้ะ
หมดนี่ร้อยสาว
มันอาจจะไม่ใช่อันนั้นนะ
โอ้ <laughs> มา
ไปอันเช้าอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ไปอันเช้าอยู่นะโอ้
เดี๋ยว
ขนาดรถนั่นเลยนะ
บ่เป๊ะ บ่เป๊ะแต่ถ้ามีเมื่อใดจะเอามาฮือ
มันน่า
<laughs> มาเล่นมาได้เดี๋ยวนะเอามาฮือ
นะ นะใจไปเอาก็มาเอาเอาร้อยปะอันน่ะ
เออเอา เอาเอาเอากะว่าไปเลยใครจะไปใจดำอันเออเอากะเอาเดี๋ยวนะไปเข้าไปเอาสตางค์ไหนปน
เอาร้อยปะ อันก็เอาร้อยปะ เออ
เนาะ
สามปีมีก็หายอันก็เอาอะ
เนาะ เออสามปีมันมีก็หายเนี่ยก็ <laughs> ฉายาแม่เลี้ยงลำดวน
เออค่ะ
อุ้ยกาแม่ใครมาจ้ะมาบ้านเมื่อใด
ไม่เลี้ยงอ่ะ อัน
มาบ้านนะเมื่อใดก็ได้เขียดก็ได้หนอ
แล้วเจียกันเนาะ
โอ้สุดยอดเลยนะเจ้าเนาะ
ไม่ได้ไปเจาะเฮ็ดอะไรนะว่าเฮ็ดอันไหนควรเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดปวกกันนะไปได้กันนะนะกินได้
วันนี้ โอ้ กินจ้า
ต้นไม่ได้ไปเจาะ
เฮ็ดปวกเฮ็ดซางเฮ็ด
วันนี้เรา
เฮ็ดลมออกแล้วยำเดี๋ยวนี้
เฮ็ดปวก เฮ็ดลมยาง
เออไหนถ้ามันออกเลยจะไปลืมนะเนอะ
เดี๋ยวสักวางก่อนจะป่าน้อยกุ้งน้อย
โอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
เนาะ
ตะกี้ฮือละร้อย
ลอย
ยังแถมซาวบาท
จ้าบาท ไม่ต้องทอนเนาะ
อ่า ขอบคุณนักนักแม่กาคนงามปันลำปันรวยเด้
เจ้าขอบคุณค่ะ เจ้าขอบคุณนะนะที่อุดหนุนหลาน
อโอ้ เจ้าเจ้า
เออแล้วก็จะไปลืมตั้งหลังให้นะ
โอ้
ขอบคุณไม่ได้มาเอานะ จะจะขอบคุณทำไปขอบคุณอย่าลืมเปิ่นว่ะเดี๋ยวจะสั่งมาให้นะ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่า
ฮะ
อันนี้เปิ้น
แค่แค่ลืม
เออเปิ้นฮ้องว่าอย่าง
เจ๊
แยก
จ้ะ
อ๋อ
เจ๊เจ้าเขาที่เปิ้นเก็บชานะเก็บชาแล้วจ้ะ
เอาเอาให้นะสักเกนเนอะ
จ้ะเอามือเนาะ
ได้ได้ได้เจ้าโอเค ขอบคุณเจ้าโชคดีโอ้
อ่ะอ่ะกลับไปเนื้อเขียนไปขายต่อ
ยลืมเกียบ เอาโชคดีโชคดีขอบคุณนักนัก
จ้ะ น่าจะไปซื้ออันนี้กับไก่ห่อนึ่งยังได้ห่อจ้ะใส่ผักละ
อ๋ออีเจ้านะห่อขนมจอกโชคดีเนอะ
จ้ะ ใส่ผักละ จ้าจ้า
โอ้โหเหมาะแตะแจกเปิ้นฮ้องว่าแจก